บคารวะท่านอาจารย์หมอเขียว ดร.ใจเพชรกล้าจนที่เคารพอย่างสูงค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องมูลมิตรดีทุกท่านค่ะ ค่ะ ชื่อสุภารัตน์จันโดน ชื่อเล่นชื่อไก่ ชื่อทางธรรมชนะทุกข์ค่ะ ปัจจุบันอายุ 50 ปี อาศัยอยู่ที่ จังหวัดลำพูนค่ะ ปัจจุบันนะคะ ค่ะ ก็ปัจจุบันก็เป็นจิตอาสาควบคุ้นสวนป่านาบุญ 8 เป็นนักศึกษาวิชาราม ชั้นปีที่ 1 นะคะ แล้วก็เป็นนักศึกษาวชช.ปีที่ 3 ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ ไก่ก็ จะมาพูดถึงเรื่อง การกินเจกินมัง กินพืชจืดสบายของไก่ในอดีตเนี่ย ไก่เป็นคนที่ ไม่ได้กินเจกินมังมาก่อนนะคะ ช่วงอายุที่กินทุกอย่างเนี่ยอายุ 25 ปี ตอนนั้นก็ได้ป่วย เพราะเรากินสัตว์กินทุกอย่าง หลังจากนั้นก็ พอ ไปอยู่ต่างประเทศประมาณ20 กว่านะคะ หลังจากป่วยแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยใช้วิบากไปละ ก็ได้รู้จักการกินเจที่ต่างประเทศคือประเทศจีนหรือฮ่องกงเนี่ยค่ะ ก็ได้กินเจเป็นเทศกาลนะคะ ตอนนั้นเป็นเจอร่อยเหมือนกันนะคะค่ะ ต่อจากนั้นก็มาเรื่อยๆจนกลับมาอยู่เมืองไทย แล้วก็ได้มารู้จักท่านอาจารย์หมอเขียวนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยพอรู้จักก่อนจะรู้จักท่านอาจารย์หมอเขียวก็เคยบวชชีปฏิบัติธรรมมาก่อนนะคะ เวลาเข้าวัดเนี่ยก็จะไม่กินเนื้อสัตว์เลย ก็จะกินมังนะคะ หรือกินเจเลย ก็เป็นช่วงที่10 วัน 1 เดือนของไก่เนี่ยก็จะไม่กินเนื้อสัตว์เลย คือจริงๆมันเหมือนมันมีสิ่งที่เราคิดได้ของเราเอง หลายคนก็ยังกินนะ เพราะท่านจะแยกไว้2อย่างเนาะ แต่พอมารู้จักท่านอาจารย์หมอเขียวเนี่ย ใครๆก็บอกกินยากนะ ไก่เข้าค่ายครั้งแรก ตอนปี 60 นะคะ หลายคนก็บอกกินยากมันจืด แต่เราบอกว่าเฮ้ยแบบนี้เรากินได้ เรากินแล้วถูกกับเรามากเลยแบบนี้ค่ะ มันรู้สึกกินข้าวกับเกลือเนี่ยสบายมากเลย เพราะว่าตอนอยู่เมืองจีนเนี่ยอยู่ฮ่องกงเนี่ย เป็นคนกินจืดอยู่แล้ว เป็นคนไม่กินรสจัด มันก็เลยง่ายมากเลยถูกทางเราเลย ก็ได้กินมาตลอด หลังจากนั้นก็สุขภาพเราก็แข็งแรงค่ะ ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ จากการกินพืชเนี่ยค่ะ กินจืดนะคะ แล้วเราก็สบาย ก็เพิ่มศีลมาเรื่อยๆนะคะ ก็อดีตเนี่ยถูกหลอกว่าสัตว์เป็นอาหารของคน เราก็ยังเด็กอยู่เราไม่รู้เรื่อง แล้วก็ไปตามโลกธรรม แต่ปัจจุบันเนี่ยรู้ชัดรู้แจ้งว่าสัตว์เนี่ยไม่ใช่อาหารของคน เราก็เริ่มตั้งศีลนะคะ จากที่เรียนรู้จากหมู่กลุ่ม จากอาจารย์ จากพ่อครูท่านสมณโพธิลักษณ์ด้วยนะคะ จากชาวอโศกด้วย เราก็เริ่มตั้งศีลมาปฏิบัติตามลำดับ ก็คือไม่ซื้อนะคะ ตั้งศีลเลย แล้วก็ไม่ทำอาหารที่จากสัตว์ แล้วก็ไม่แนะนำ แล้วก็ไม่กิน หรือถ้าต้องกินก็คือกินเป็นวัคซีน หรือกินเพื่อเอาประโยชน์ เราจะตรวจดูกายเราด้วยว่าถ้าเรากินแล้วมันจะเหม็นเองเลยค่ะ มันจะไม่อยากกินเลย แล้วก็เหมือนเราดูกายดูใจเราไปด้วย เราตรวจดูด้วย ตั้งศีลมาตลอด ก็หลังจากนั้น ก็ พึ่งตนได้ละ ปลูกผักกินเองเลยค่ะ ก็ได้เรียนออนไลน์ด้วย เข้าค่ายเป็นระยะระยะ และปัจจุบันเนี่ยสามารถช่วยคนได้ละ วันนี้คุณแม่ก็ยังโทรมานะ ว่าวันนี้แม่ตำมะละกอกินนะ แล้วก็ถ่ายรูปมาให้ดูนะคะ ว่ากินผักนะ ไม่กินเนื้อสัตว์แล้วนะคะ แล้วก็กินถั่วนะ อย่างนู้นอย่างนี้ แสดงว่าที่เราทำไปเนี่ย ก็ไม่ได้เปล่าประโยชน์นะคะ จากการเพิ่มศีลของเราเองก็เห็นผลและคนที่นี่ที่ลำพูนเนี่ย ก็ดีค่ะ เห็นผลเขาก็เริ่มมากินผักกับเราละ ทั้งที่เขาไม่เคยรู้ว่าผักตัวนี้กินได้เขาก็กินตามเรา แบบนี้ดีมากเลยค่ะ การกินเจนะคะ หรือกินมังเนี่ยทำให้เรามีดวงตาเห็นธรรมด้วย การเพิ่มศีลก็ง่ายขึ้นค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ที่แน่ๆคือได้อยู่กับหมู่กลุ่มค่ะ เราจะไม่ห่างหมู่กลุ่มไปไหนด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ